บ้างนะครับที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากครับยืนยันครับว่ายังสามารถรองรับน้ำที่จะไหลเข้าเขื่อนได้ ขณะที่ปริมาณกักเก็บน้ำปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 12,048 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 89.50% ครับ สถานการณ์น้ำที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตาก นายประสานแสงจุนผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพล เพื่อเตรียมความพร้อมตามมาตรการเฝ้าระวัง เนื่องจากมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เขื่อนภูมิพลมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบเขื่อนซึ่งไม่พบความผิดปกติและความเสียหายใดๆกับตัวเขื่อนและอาคารประกอบ โดยเขื่อนภูมิพลมีความมั่นคงแข็งแรง สามารถรองรับสถานการณ์น้ำได้อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 12,048 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 89.50% สามารถรับน้ำได้อีกจำนวน 1,413 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 10.50% ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงนี้เขื่อนภูมิพลลดการระบายน้ำลงตามแผนจากกรมชลประทานจำนวน 5 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา ในขณะที่เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ขณะนี้มีปริมาณน้ำกักเก็บประมาณ 9,164.25 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 96.36% สามารถรับน้ำได้อีก 345.75 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ 3.64% ของความจุอ่างทั้งหมดค่ะ และได้ทำการพร่องน้ำนะคะ ระบายน้ำลงสู่แม่น้ำน่านวันละ 35 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ